คิดให้ชีวิตไม่มีลิมิต
วันนี้เราก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นกับวงโปงลางพื้นบ้านสินไซและก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่จะได้เล่นพิณในวงโปงลางครับเดี๋ยวเราไปคุยกับพวกเขากันก่อน
โอ้โหเป็นไง
นะ
วงนี้ก็ มันมากนะคะแล้วก็สมาชิกเยอะมากไม่
นะ ทำลายสถิติตั้งแต่ถ่ายรายการมานะฮะว่ามีสมาชิกเยอะที่สุดนี่เยอะกว่า
ใช่ค่ะนี่มีทั้งหมดสิบเอ็ดท่านใช่ไหมคะเยอะกว่านี้หายด้วย
อ่านี่คือ
จะมีจะมีซอยอีกคนหนึ่งที่ยังไม่มา
มีซอยคนนึงไม่มา
เป็นช่วงปิดเทอมครับ
ช่วงปิดเทอม
คือเตะบอลได้เลยใช่ไหมคะแก๊งนี้
ครับ
สิบสองคน ใช่ไหมคะสมาชิกมีทั้งหมดสิบสองคนแต่วันนี้คนหนึ่งไม่มาก็มีทั้งหมดสิบเอ็ดท่านให้ทุกคนแนะนำตัวเองดีกว่าใครชื่ออะไรบ้างเริ่มจากนี่เลย
เอาสั้นๆเลยชื่อตำแหน่งชื่อตำแหน่ง
ชื่อตำแหน่ง
ชื่อแบงค์ครับ
แบงค์
ตำแหน่งบวชครับ ชื่อแอปเปิลครับตำแหน่งฉาบครับ
มา
ชื่ออ้นครับตำแหน่งแคนครับ
ชื่อเปิ้ลครับตำแหน่งพิณครับ
แอปเปิลสองคน
ชื่อแบ็คครับโปงลางครับ
ชื่อเอ็มครับพิณเบสครับ ชื่อพี่ครับพิณโซโล่ครับ
ชื่อบอมครับตำแหน่งฉาบใหญ่ครับ ชื่อเจมส์ครับเล่นละมนาครับ ชื่อภูมิครับตำแหน่งกลองหางครับ ชื่อป๊อกครับเล่นเบสครับ
อ๋ออย่างนี้ผม
จำชื่อได้ไหมพ่อ
เห็นจำไม่ได้หรอกแต่เห็นของจริงแล้ววันนี้เคยเห็นมาบ้างอะไรเงี้ยนะฮะเห็นวงอื่นที่ว่าที่นี่เขาได้รางวัลมาเยอะด้วยนะรางวัลแบบ โปงลางระดับชาตินะรางวัลที่หนึ่งด้วยนะได้เห็นของจริงวันนี้รู้สึกประทับใจมากแล้ววันนี้เห็นเลยว่าไม่มีเครื่องเครื่องดนตรีที่เป็นที่อื่นก็จะมีกลองสดใช่ไหมที่มีกลองกลองจริงกลองสากลนี่กลองแบบ
นี่ เดิมอยู่
พื้นๆเลยอ่ะถ้าถามความรู้สึกหน่อยทำไมถึงเลือกมาเล่นดนตรีโปงลางประเภทนี้แต่ละคนใครเป็นตัวแทนตอบสักคนหนึ่ง
ก็สมัยผมเป็นเด็กน้อยๆนะครับผมก็ชอบเสียงดนตรี
ชอบเสียงดนตรี
ผมผมอยู่ภาคอีสานผมก็ได้ยินเสียงพิณเสียงแคนเสียงซอ
แนวนี้ มาตลอด
ผมก็เลย อยากคลุกคลี
อยากคุกคี
อยากเล่น
อยากอยู่กับสิ่งพวกนี้ครับผมก็เลยชอบมัน
อืมแล้วมีใครคนอื่นที่ฟังแนวอื่นด้วยไหมหรือว่าเรา
มีใครแบบแนวอื่นมาก่อนแล้วค่อยมาเล่นดนตรีโปงลางทีหลังไหมมาเล่นดนตรีพื้นบ้านทีหลัง มีใครแบบอยากเล่นกีตาร์ก่อนอยากไปเล่นดนตรีแจ๊สก่อนร็อกก่อนอะไรอย่างงี้ไหมมีไหมอันนี้ก่อน
เล่นอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็แต่ก่อนก็เล่นเปียโนมาก่อนครับ
อ๋อเล่นเปียโน แล้วมาย้ายย้ายสาขามาขนาดนี้
ก็ ก็อยากลองอะไรใหม่ๆ
อยากลอง ลองแล้วเป็นไงครับรู้สึกเป็นไงครับ
ก็ชอบครับก็ชอบแล้วก็รู้สึกดีด้วย
ชอบ มันมีความแตกต่างกับดนตรีสากลยังไงครับ
ก็เรื่องเรื่องโน้ตเรื่องอะไร
เรื่องโน้ตต่างกันเลยใช่ไหมไม่ไม่ไม่ได้เรียนโน้ตไม่ได้เขียนโน้ตเป็นตัวสากลเหมือนกัน
ยังไงบ้างคะ
ก็มีครับ
มีด้วย
แต่ความแตกต่างของโน้ตที่เป็นโปงลางกับโน้ตที่เป็นดนตรีสากลมันแตกต่างยังไงบ้างคะ
ก็ส่วนใหญ่จะเน้นเน้นทาง minor ครับ
Minor
Minor
แล้วเวลาจดจำเขาจดกันยังไงอ่ะผมเห็นโน้ตเยอะเหมือนกันนะแล้วแต่ละคนเล่นกันก็ค่อนข้าง
เพลงค่อนข้างยาว
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นโดเป็น โดเรมีฟาซอนก็แทนเป็นดอเด็กดอเรือ
อ๋อละฮะอ๋อเขียนเป็นดอเด็กรอเรืออะไรอย่างเงี้ยเลยนะฮะอ๋อแล้วซ้อมมานานไหมเนี่ยเพลงเห็นเมื่อกี้ที่สามเพลงติดกันตอนแรกคิดว่าเพลงเดียว
ใช่ ก็ใช้เวลา
คุณก็เล่นกันเป็นประจำเลยครับเนี่ยท่าทางเพราะว่าเล่นกันคล่องมากไม่มีแบบดูสะดุดเลยเลยอ่ะ
ใช่ แล้วก็มีเหมือนแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆ <laughs> แล้วเป็นไงคะซ้อมกันนานไหมคะกว่าจะมาเล่นเป็นวงได้ขนาดนี้
เออ
มา คือปกติแล้วเด็กๆคือเขาจะมีพื้นฐานมาจากมัธยมแล้วครับ
อ๋อก็คือเล่นกันมาเป็นบ้างอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่ครับ แล้วก็จะมีการคือคือมาเรียนที่นี่จะเป็นการสอบ
ขอสอบเข้ามา
เหมือนเหมือนสอบของคณะอื่นนะครับ
ค่ะ
อืม
สอบตั้งแต่ วิชาทั่วไปแล้วก็เรื่องทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติ
อืม อ๋อฮะ
แล้วก็คัดเลือกเข้ามาในการรับสมัครก็มีจะมีการ จำนวนจำกัดในการรับเข้ามาศึกษาครับ
อืม
อ๋อมีพิ
ก็
ประมาณเท่าไหร่
น
ส่วนมากก็จะเป็นก็จบจากโรงเรียนแต่ละที่ก็จะเจ๋งๆมา
ฮะต่อหนึ่งเทอม อ๋อนี่คือตัวหัวหัวของแต่ละโรงเรียนมาเลย
ก็ประมาณนั้นนะครับ
แล้วถูกคัดเลือกเข้ามาอีกทีหนึ่งแล้วปีหนึ่งรับกี่คนนะคะ
ครับผม ปีหนึ่งรับสามสิบคนครับ
สามสิบคน
สามสิบคนเท่านั้นคณะหมายหมายถึงสายสายสาขา
ครับใช่ครับ สาขาดนตรีพื้นเมือง
ดนตรีพื้นเมืองอ๋อฮะแล้วสายสาสาขาอื่นก็
ก็เหมือนกันครับดนตรีสากลก็
ก็เท่ากันครับ
เท่ากันครับ
ก็เท่ากันก็ประมาณแค่นี้เองเท่านั้น
สามสิบคน
ประมาณ
แล้วถ้าเด็กอื่นๆที่ดูอยู่เขาอยากจะมาอยู่มหาวิทยาลัยมหาลัยขอนแก่นเนี่ยแล้วก็มาเล่นวงโปงลางเนี้ยต้องมีพื้นฐานอะไรมาบ้างครับก่อนจะมาสอบ
ก็นี่แหละครับก็จะมีความสามารถก็คือจะเน้นความสามารถ
ฮะ ความสามารถ
ด้านเครื่องดนตรีอีสาน
คือต้องเล่นได้ก่อนละ
ใช่ครับต้องเล่นได้ก่อน
ไม่
ครับส่วนมากตามโรงเรียนมัธยมต่างๆเขาก็จะมีกัน
มีกันอยู่แล้ว
มีเกือบทั้งหมดทุกโรงเรียนครับ
อืมโอ้นี่สำคัญมาก
การมาสอบก็มาแข่งขันกันครั้ง
โอ้โห เหลือสามสิบคน
ครับ
หัวหัวทั้งนั้นไม่น่าทุกคนเก่งมากนะ
ใช่ อ๋อมาเล่นรวมกันแล้วต้องฝึกนานไหมคะกว่าจะออกเขาจะออกไป
ก็ ฝึกก็ เวลา ก็เกือบทุกวันเนี่ยอย่างอย่างตรงนี้กำลังเตรียมตัวไปลาวกันวันที่ยี่สิบสองนี้ครับ
อ๋อละฮะ ไปทำอะไรฮะ
ไปมาเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนสอนศิลปะแห่งชาติลาว
อ๋อ
ที่ไหนคะในลาว
อยู่ที่เวียงจันทร์ครับ
อ๋อเวียงจันทร์
ครับผมก็จะเราก็ซ้อมๆกัน
อืม
ไป
โอ้ทบวง
ไปไปทั้งหมดสามสาขาเลยครับดนตรีไทยดนตรีสากลดนตรีพื้นเมือง
อ๋อแลกเปลี่ยนระหว่างมหาวิทยาลัยระหว่างประเทศ
เป็นเอ็ม โอ ยูร่วมกัน
เออเราถามเรื่องพิณหน่อยทำไมเมื่อกี้ผมเล่นพิณแต่ละตัวมัน
ไม่เหมือนกัน
คีย์มันไม่เหมือนกันนะมันต่างกันยังไง
พิณตัว ตัวนั้นคือเฟดเป็นของพิณครับเป็น
เหรออ๋อพิณจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
เป็นเป็น standard พิณครับเป็นเป็นเฟสที่ standard ก็คือเป็นเป็นพิณที่คนทุกคนสามารถเล่นแบบนี้ได้แต่ว่าพิณที่พิณตัวเนี้ยก็คือ
แต่ละเป็นอย่างนั้น อ๋อฮะ
โครมาติก
อ่าต้องการต้องการเสียงที่มากขึ้นเหมือนกับเล่นเพลงตลาดทั่วไปเพลงสากลลูกทุ่งอะไรเงี้ยครับก็ไม่ต้องปีไม่ต้องตั้งคีย์ใหม่ก็คือเล่น
อ๋อฮะ อ๋อ เขาทำเฟดเหมือนกีตาร์ประมาณเหมือนกีตาร์
ใช่ครับก็ก็เหมือนเหมือนกัน
แต่ตั้งสายเหมือนพิณเหมือนเดิม
ตั้งสายเหมือนพิณเหมือนเดิมครับแล้วก็การเรียงโน้ตก็ต้องต้องเรียงให้
อ๋อ มีเสียงที่หลากหลายมาก
ครับ
ไม้นี่เหมือนกีตาร์เลยนะทำมาเคลือบเงาอะไรอย่างดีนะฮะทุกอย่าง
ก็เป็นมะฮอกกานีกับเมเปิลนะครับ
ฮอกกานีฮอกกานีกัน
อืม มีคันโยกแบบเล็กๆด้วยนี่คือคันโยกที่ตัดออกมาเหรอทำเองเหรอเนี่ย
ทำเองครับ
เหรอเออเก่งวะ
ปกติมีเล่นโชว์ที่ไหนด้วยไหมคะหรือว่า
ก็ล่าสุดไปที่คุนหมิงมา
คุณหมิง
ไปครับไปไปไป
ใครคือคุณหมิง
เผยแพร่วัฒนธรรมจีน
อ๋อ
เมืองจีนนี่
จีนแล้วก็เราเราจะไปมาแล้วหลายประเทศครับ
อ๋อ อ๋อไปเมืองจีน
สวีเดนนะครับฟินแลนด์อินโดนีเซีย
ไป ไปมาเยอะกว่าเราอีกพ่อ
อ๋อ
อเมริกาญี่ปุ่นแล้วก็ล่าสุดก็เป็นจีน
โอ้โห อืม
แล้วก็ปลายปีนี้ก็จะมีฮาวายก็สวีเดนอีกครั้ง
นี
โอ้โห่ มีโชว์คอนเสิร์ตที่ตรงนั้น
ก็เด็กๆพวกนี้ก็จะสับสับเปลี่ยนกันไป
ได้เทปยังไม่ไปไกลขนาดนั้นเลย
นะสับเปลี่ยนไป
ก็คือต้องการให้นักศึกษาทุกคนได้มีสิทธิ์ได้ออกต่างประเทศเหมือนกัน
โอ้โห
นี่ก็มีลูกศิษย์รุ่นใหม่ที่สอบเข้ามาทุกปีทุกปีเรื่อยๆก็ต้องต้องสลับกับรุ่นที่มีละฮะสลับกันไปให้เอาไปหาประสบการณ์
ใช่ครับใช่ทุกคนก็ต้องได้ออกไปสังคม
อ่าถามถามเรื่องโปงลางดีกว่าโปงลางเนี่ยคือพอเห็นไม้เนี่ยมันมันคือไม้อะไรเสียงเพราะมากเลย
อ่ะ
เป็นไม้มหาดครับ
ไม้อะไรนะ
ไม้มหาด
มาหา
มหา
ครับมหาดมันเป็นไม้ประจำถิ่นนะครับ
ไม้ประจำถิ่น
ไม้แถบครับ
อืมเราทำที่ไหนถ้าเกิดจะอยากต้องการซื้ออย่างเงี้ย
อ่าทำส่วนมากเขาจะทำอยู่ที่กาฬสินธุ์ครับ
เอาที่กาฬสินธุ์
ครับหรือว่า อยู่ที่นครพนมก็เยอะเหมือนกัน
อืม
ครับแต่ว่าส่วนของตัวของน้องนี่น้องเป็นทำมาจากไหน
ครับส่วนตัวนี้เป็น signature ของผมเองครับ
อ๋อ signature ทำเองด้วย
เป็นยังไงนะ signature
มีมีชื่ออยู่นะครับ ชื่อว่าดิเลกศิลป์ครับ
มีชื่อ ดิเรกศิลป์
มันจะเป็นปกติโปงลางทั่วไปจะเป็นไม้กลมๆเหมือนกันนะครับ
ดีเล็ก อ่าใช่ใช่
จะเป็นใช้ไม้ลักษณะเดียวกันครับ คือคือไม้มหาทอง แต่ว่าอันนี้คือไม้ลักษณะที่ ที่แก่แล้วหรือว่าอายุเยอะแล้วหรือว่านานแล้วครับ
อ๋อครับ
แต่อันนี้เพิ่งทำมาใหม่ไม่ถึงครึ่งปีครับ
ไม้ใหม่ด้วยใช่ไหมเพราะดูจากสีแล้วก็จะจะถาม
ไม้ใหม่ แล้วก็ก็คือที่มันแตกต่างก็คือมันเป็นหกเหลี่ยมครับ
หกเหลี่ยมเสียงดีกว่าไหม
มันก็ไม่แตกต่างกันครับ
มันมันให้เสียงที่นุ่มกว่าเพราะว่าเป็นไม้
ให้เสียงที่นุ่ม
นุ่มกว่า
ที่เป็นไม้เนื้อเนื้ออ่อน
อ๋อ
ครับอันนั้นมันเป็นแก่นของไม้
อ๋อนั่นแก่นไม้ก็แข็งมาก
เสียงเสียงที่ออกมาก็เลยแข็งก็เลยแหลม
อ๋ออาเบียร์ซึ่งอะไรน่าสนใจ
มีอะไรอีก
อามีเนี่ยเนี่ยเขาเรียกอะไรนะกลองหางใช่ไหม
ๆกลองหาง
กลองหางอะไรฝึกนานไหมถึงเห็นอินโฟไวเซอร์ด้วยนะ
ประมาณปีกว่าๆนะครับ
ปีกว่า
ปีกว่าๆไหนดูมือสิ
มือเหมือนกระดาษทรายครับ
มือเหมือนกระดาษทราย
แต่ท่าตีก็มันมากนะเวลาตีทีง้างเราแต่ไกลแล้ว
อ่า
เหมือนตีลูกวอลเลย์บอลอ่ะ
แล้วจะมีจะมีสี่ลูกด้วยกันนี่ก็คือเสียงก็จะต่างกันเสียงยังไงอะไรยังไง
เป็นโน้ตอะไรยังไง
ก็คือปกติก็
นั่นไม่ตอบ
ไม่ไม่ได้ตามโน้ตก็คือฟังเสียงเอาก็คือ
เอาฟังเสียงเอา
ฟังเสียงเอา
เสียงสูงไปต่ำ
อ่าแล้วก็มีเครื่องดนตรีที่น่าสนใจเนี่ยที่เป่าๆกลมๆคืออะไรโบ
โหวตอาจจะ
เขาเรียกอะไรนะ
โบโบ
เรียกโหวตครับผม
โบสถ์ใช้เวลาฝึกนานไหมคะกว่าจะเล่นแบบได้
ห้าหกปีแล้ว
ห้าหกปี
แคนหมอแคนติ๊กกิโลครับ
บอกแค่ที่กิโลคือยังไงครับเป็นยังไง
คือยังไงอ่ะ
อันดับหนึ่งของโลก
จริงเหรอ
อะไรจริงเหรอ
ทำไมเหรอ
จริงเหรอเป็นหมอแคนระดับโลกเลยเหรอ
ไหนอธิบายสิหมายความว่า
หมายความว่า
เอาละเขาว่าว่า
เขาว่ากันว่า
ไปเป่าให้ศิลปินหลายท่านอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อ๋อ
ทำไมใครบ้างใครบ้าง
เอาไปเป่าให้ติ๊กชิโร่มาแล้ว
ใช่เลยครับ
อ๋อแล้วมีใครอีก
แล้ว
ใช่ครับพี่
ก็มีศิลปินแห่งชาติครับ
ศิลปินแห่งชาติ
อ๋อ
เจตาเหลาและสุริบันวกฉลาดน้อย
อื
ครับ
อ่าแล้วสำหรับวงสำหรับมหาวิทยาลัยคนที่สนใจที่อยากจะมาติดต่อกับวงหรือติดต่อกับอาจารย์ติดต่อกับ มหาวิทยาลัยมี Facebook มีอะไรไหมฮะที่นี่
ก็ มีทาง Facebook ก็ได้ครับวงโปงลางสินไซครับผม
Facebook อะไร บอกก็เป็นวงระดับประเทศทีเดียวนะฮะ
ใช่ค่ะใครที่สนใจนะคะก็สามารถมาแวะชมพวกเขาได้เพราะเขาอยู่ที่นี่กันบ่อยๆนะคะที่มหาลัยขอนแก่นหรือว่าจะติดต่องานเขาผ่าน
อ่า
Facebook ก็ได้นะคะ
ครับผม search เลยว่าอะไรนะ โปง
วงโปงลาง
โปงลาง
โปงลางสินไซนะฮะโปงลางสินไซ
สินไซ
ขอนแก่น
ขอนแก่นก็จะเจอเลย
ก็จะเจอ ชาวแก๊งนะคะ
โอเค วันนี้ขอขอบคุณน้องๆวงสินไซมากนะครับขอบคุณมากครั
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
บ
แหมเวลาหมดลงซะแล้วอาทิตย์หน้าเรายังคงมีวงจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นมาฝากกันอีกนะฮะจะเป็นวงอะไรนั้นห้ามพลาดติดตามชมและถ้าใครพลาดเทปนี้ก็ติดตามย้อนหลังกันได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช กีตาร์โรดที วี และพูดคุยกับพวกเราได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กีตาร์โรดที วี ครับ